มา ตัดขายซากเรียบร้อยแล้วครับรถ มินิบัสนะในตำนาน <laughs> นี่ฮะตัดแล้ว นะใครเอาอะไร ชิ้นไหนตัวไหนนะฮะมาดูกันได้ครับ นี่โอ้โห ตัดแป๊บเดียวเองนะ ตัดเมื่อเช้านี่ครับ มีคนถามโทรมาถามอยู่นะคันนี้ว่าน่าใช้ไหมนะฮะก็ ไม่ทันแล้วครับ เขาว่าจะซื้อไป อะไรล่ะ เขาว่าจะซื้อไปวิ่งนักเรียนนะครับก็ ไม่ทันครับตัดเรียบร้อยแล้วรถมีเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถภาษีเพิ่งขาด นะ อะไหล่ก็จะมี หลายตัว อะไหล่พวกนี้ก็ <laughs> จะมีแต่ช่วงล่างนะ ช่วงบนนี่ก็ไม่ได้อะไรนะครับก็จะมีพัดลมนะฮะ แล้วก็เบาะก็น่าจะได้ตัดแล้วนะฮะ ส่วนท้ายนะครับก็ใครหาไปทำสาลี่อยู่ก็ เอาไปบรรทุกอ้อยบุกบรรทุกมันนะช่วงล่างเป็นของอีซู นะฮะพวกแหนบพวกอะไรก็เป็นของอีซูนะพวกนี้จะเป็นพวกTL นะฮะเป็น เฟืองท้าย TL นะฮะเป็น แหนบหน้าจะเป็นแหนบหน้า6เซนนะครับเนี่ย คานหน้านี่ไม่รู้ว่าเอาของอะไรมาแปลงใส่นะครับ เป็นข้างหน้ากว้าง เป็น6น็อตด้วยนะฮะ6น็อต ข้างหลังจะเป็น5นะข้างหน้าเป็น6เอาของ FBR มาแปลงใส่หรือเปล่า พวงมาลัยเป็นของ JM ต้อง7นะฮะ เห็นไหมแปลง คานใส่ โอ้ น่าจะเป็น N ของ F นะฮะ F สูเครื่องยนต์เป็น WO4D 117ตัวนี้เป็น120นะ120แรงเกียร์เป็นเกียร์6สูบนะครับไม่ใช่เกียร์4สูบ ก็ ตัดใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เป็นมินิบัส6เมตร เครื่องมีใบคุมด้วย ยางใช้เป็นยาง750ขอบ16 5น็อต น้ำหนักรวมนะฮะ3 ตัน 6น้ำหนักบรรทุกนะน้ำหนักรถ แน่ใจว่ากี่โล โอ้ช่องอัดจระบีครับ เจาะตรงนี้ไว้อัดจระบี โอ้แหนบสวยดีครับ แหนบ หนาสวยดี ไม่บาง นี่ไฟท้ายครับ โลโก้เบนซ์30นครพนม ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีรถเข้ามาตัดเท่าไหร่นะฮะรถบัส นี่ฮะ ก็ตัดใกล้จะเศษเหล็กก็ดูดิ แค่นิดเดียวเอง เครื่องดีนะ เครื่องคันนี้นะครับ หัวหน้าสอนก็ขับเข้ามานะ แต่ก่อนมันจอดอยู่ข้างหน้านะ ทีนี้ก็ขับเข้ามา บางคนเขาบอกว่าจะเป็นสเตนเลสนะครับ ไม่ใช่นะ พวกนี้นะครับ เป็นชุบโครเมียมเฉยๆ อ่ะ ใคร เป็น เห็นไหมฮะ เป็น 120 ตัวกรองมันจะเป็นกรองเป็นกรองน้ำมันเครื่องจะเป็นกรองเปลี่ยนทั้งลูกเลย ไม่ได้เปลี่ยนไส้นะ ไม่ใช่กรองเหล็กนะครับ เป็นกรองพลาสติก เอ้ย เป็นกรองกระดาษ ตัว 120 เอาก็มีตัวเดียว เครื่องตัวนี้ขาดแล้วนะฮะ ใครหาอยู่ เห็นตอนไม่มีคนถามจังนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ จะได้ขายไหม อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกช่องทางกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์